ลองนึกภาพ แม่สามีของคุณที่ปรากฏตัว โดยไม่บอกกล่าวทุกสุดสัปดาห์ค้นหาในตู้เสื้อผ้าของคุณ หรือแม้แต่คุ้ยขยะของคุณราวกับว่าเธอเป็นนักสืบที่กำลังหาหลักฐาน สิ่งนี้ดูเหมือนเกินจริงหรือไม่นั่นคือสิ่งที่ภรรยาสาวต้องเผชิญจนกระทั่งเธอค้นพบวิธีที่แน่นอนในการยุติแขกที่ไม่พึงประสงค์ทันที และตลอดไปและวันนี้คุณจะได้เรียนรู้เรื่องราวนี้ ซึ่งจะเป็นบทเรียนล้วนๆเกี่ยวกับวิธีการคืนความสงบสุขในบ้านของคุณ เดือนแรกของการแต่งงานของลารีเป็นความฝันอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ แม้จะเช่าแต่ก็อบอุ่นสบายการจ้างงานที่มั่นคง และสามีของเธอที่ผู้ชายอันเป็นที่รัก เอาใจใส่อ่อนโยนทุกสิ่งที่เธอต้องการ แต่มีรายละเอียดที่ไม่มีใครกล่าวถึงในคู่มือ จะมีความสุขหลังแต่งงานได้อย่างไร นั่นคือการมีอยู่ของแม่สามีของเอมิราอยู่ทั่วไปทุกคนทุกแห่งผู้หญิงวัย 50 ปีที่แต่งหน้าอย่างไร้ที่ติด้วยท่าทางที่ดูเหมือนจะแทงทะลุจิตวิญญาณของคุณ และความคลั่งไคล้ในการควบคุม ซึ่งทำให้แม้แต่ลูกเขยที่อดทนที่สุดตัวสั่น ทุกอย่างเริ่มต้นในเช้าวันเสาร์วันหนึ่งเมื่อลอรียังคงนอนอาบแดดอยู่บนผ้านวมอันอบอุ่น และฝันถึงวันอันเงียบสงบอาจจะเป็นเค้กอบสดใหม่ดูหนังกับสามีของเธอแต่โชคชะตากลับมีแผนอื่นเสียงอินเตอร์คอมดังขึ้นด้วยความเพียรพยายามและนั่นก็คือเอมิราบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ราวกับว่าเธอเป็นเจ้าของโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า โดยไม่มีพิธีการใดๆ ตอนนี้ยังอยู่บนเตียงเหรอเป็นการทักทาย พร้อมกับทำหน้าดูถูกแม่ผัวเบียดประตูเข้ามาลูกชายของฉันอยู่ที่ไหน เขาถามราวกับว่าลาริถูกบังคับให้ตอบคำถามที่ยิมลูกสะใภ้ของ ฉันตอบทั้งๆที่ยังคงมึนงงพยายามปรับท่อระบายน้ำในเสื้อคลุมอาบน้ำของเธอแล้วคุณไม่ได้บอกว่าจะมาเหรอเธอกล้าเสี่ยงอย่างไร้เดียงสาฉันต้องนัดหมายเพื่อดูลูกชายของตัวเองหรือเปล่าเอมิราโต้กลับแล้วมุ่งหน้าไปที่ห้องเหมือนกับนายพลที่กำลังตรวจสอบทหารของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือฝันร้ายจริงๆแม่สามีตรวจค้นทุกซอกทุกมุมของบ้านด้วยความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาษีตู้ต่างๆถูกเปิดทิ้งไว้จานสกปรกจากเมื่อคืนก่อนสมควรที่จะถอนหายใจด้วยความไม่เห็นด้วยและจุดไคลแม็กซ์หรือแย่ที่สุดช่วงเวลาของการเยี่ยมเยียนคือมือของเอมิราจุ่มลงในถังขยะในครัวคุณสามารถบอกทุกอย่างเกี่ยวกับครอบครัวผ่านขยะได้เขากล่าวราวกับว่ามันเป็นความจริงสากลขณะวิเคราะห์บรรจุภัณฑ์อาหารแช่แข็งฉันเห็นว่าคุณเสิร์ฟเฉพาะผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้นที่มือของฉันคุ้นเคยกับอาหาร ที่ทำเองที่บ้านและเตรียมอย่างพิถีพิถันเขากล่าวราวกับว่าลารีเป็นอาชญากรถูกจับคาหนังคาเขา เมื่อที่มูมาถึงเขาพบว่าภรรยาของเขาร้องไห้อยู่ในห้องครัวส่วนแม่ของเขามีรายชื่อคิดถึงของลูกสะใภ้ของเธอพร้อมเขาพยายามไกล่เกลี่ยโดยขอให้แม่ของเขาอ่อนโยนมากขึ้นแต่เอมิรากลับยิ้มอย่างมีมารยาทราวกับว่าเธอรู้ลึกๆแล้วลูกชายของเธอคงไม่กล้าเผชิญหน้ากับเธอและนั่นก็ไม่ได้เกิดขึ้นสัปดาห์ต่อมาเป็นสถานการณ์เดียวกันซ้ำอย่างโหดร้ายเอมิราปรากฏตัวโดยไม่บอกกล่าวผิดเวลาเสมอมาพร้อมผ้าทำความสะอาดและความคิดเห็นที่เป็นกรดดอกไม้พวกนี้กำลังจะตายเขาตั้งข้อสังเกตราวกับว่าลารีเป็นนักฆ่าพืชคุณไม่รู้ ที่ดูแลอะไรและแน่นอนว่าพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์การค้นหาขยะราวกับว่ามีหลักฐานที่แน่ชัดว่าลูกสะใภ้ไม่ดีพอสำหรับลูกชายที่มีค่าของเธอ ลารีพยายามคุยกับติมูแต่เขาหลีกเลี่ยงเธอแค่อยากช่วยเขากล่าวราวกับว่าการช่วยเหลือนั้นรวมถึงการทำให้อับอายและการบุกรุกความเป็นส่วนตัวด้วยทำไมคุณไม่ขอให้เธอบอกคุณเร็วกว่านี้แนะนำภรรยาของฉันหมดแรงแล้วคุณต่อต้านแม่ของฉันเหรอ เขาโต้ตอบราวกับว่าความคิดนั้นเป็นการทรยศ2 เดือนแห่งนรกนี้และลารีก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ควรเงียบกลายเป็นความวิตกกังวลที่ทรมานและเธอก็กระโดดใส่ทุกเสียงในโถงทางเดินเพื่อรอการตรวจสอบความประหลาดใจครั้งถัดไปบ้านนี้ไม่ใช่บ้านอีกต่อไปแต่กลายเป็น เขตที่วางทุ่นระเบิดที่เอเมเรสามารถปรากฏตัวได้ทุกเมื่อด้วยสายตาที่ประเมินค่าและมือที่กระสับกระส่ายในถังขยะ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งขณะที่กำลังทิ้งกาแฟที่เหลือลารีก็มีความคิดขึ้นมาถ้าแม่สามีชอบคุ้ยขยะมากทำไม ไม่ให้สิ่งที่จะทำให้เธอไม่อยากกลับมาละวันเดียวกันนั้นเองเขาไปร้านขายยาและซื้อถุงยางอนามัย1 กล่องเภสัชกรไม่ทราบถึงวาระที่เป็นอันตรายเบื้องหลังรายการเหล่านี้ที่บ้านลอรีเปิดออกมา 2-3 อันทาครีมทามือเล็กน้อยแล้วโยนลงถังขยะอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด วันเสาร์ถัดมาเอมิราก็มาถึงตรงเวลาเช่นเคยการตรวจสอบเริ่มต้นในห้องนั่งเล่นเดินผ่านห้องครัวและจากนั้นช่วงเวลาที่รอคอยมานานด้วยความอยากรู้อยากเห็นผิดปกติของเธอแม่สามีจึงเข้าไปหาถังขยะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือปรากฏการณ์เอมิราหน้าซีดพูดตะกุกตะกักบางอย่างเกี่ยวกับเด็กไร้ยางอายแล้ววิ่งหนีไปกระทั่งลืมบอกลาด้วยซ้ำเมื่อถึงทางเข้าประตูแล้วเขาก็มองลาริด้วยความรังเกียจราวกับว่าลูกสะใภ้ของเขาเป็นคนบาปเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของคุณที่มุถามอย่างสับสนเมื่อเอมิราไม่ปรากฏตัวในสุดสัปดาห์ถัดไป ฉันไม่รู้ลาริตอบแซงทำเป็นไร้เดียงสาขณะกลั้นหัวเราะ แต่ครั้งเดียวไม่เพียงพอ1 เดือนต่อมาเอมิราคิดว่าเธอได้ลงโทษลูกสะใภ้มากพอแล้วด้วยความนิ่งเงียบจึงตัดสินใจกลับมาคราวนี้ลอรีได้เตรียมสิ่งที่ซับซ้อนยิ่งกว่านี้ไว้เธอซื้อที่ทดสอบการตั้งครรภ์ชุบน้ำเพื่อจำลองผลบวกแล้วทิ้งลงในถังขยะพร้อมกับบรรจุภัณฑ์และใบปลิวคุมกำเนิดปฏิกิริยาของแม่สามีก็เหมือนกับอยู่ในหนังเอมิราพบสมบัติมองมันด้วยความสยดสยองมากขึ้นเรื่อยๆและส่งเสียงครวญครางออกมาคุณกำลังตั้งครรภ์เขาถามโดยถือการทดสอบราวกับว่ามันเป็นระเบิดที่กำลังจะระเบิดคุณรู้ได้อย่างไรลารี นาตอบด้วยรอยยิ้มอันแสนหวานฉันยังไม่ได้บอกติมูเลยแม่สามียืนตัวแข็งซ่อนร่องรอยความลำบากใจของตัวเองไว้คุณจะอธิบายให้ลูกชายของคุณฟังอย่างไรว่าเขาค้นพบความเป็นไปได้ที่ลูกสะใภ้จะตั้งครรภ์ขณะกำลังดูถังขยะฉันเพิ่งเห็นมันโดยบังเอิญเขาพูดตะกุกตะกักในถังขยะใช่ไหม ลารีเสริมด้วยความหวานอาบยาพิษเอมิราจากไปเร็วกว่าที่เธอเข้ามา โดยทำการทดสอบและอำนาจทางศีลธรรมที่เหลืออยู่ร่วมกับเธอ การโจมตีครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในอีก2 เดือนต่อมาเมื่อเอมิราคิดว่าเธอยกโทษลูกสะใภ้แล้วก็ปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้ลารีเตรียมตัวเป็นนักยุทธศาสตร์เขาสั่งของบางอย่างทางออนไลน์เช่นอันที่เด่นกว่านั้นจากร้านเฉพาะทางไม่มีอะไรเลวร้ายเป็นพิเศษแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้หญิงที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมตกตะลึงบรรจุภัณฑ์สีสันสดใสถูกจัดวางอย่างมีกลยุทธ์ในตะกร้าเพื่อเป็นเหยื่อล่อความอยากรู้อยากเห็นของแม่สามี เอมิราเข้าหาถังขยะด้วยความมั่นใจตามปกติไม่กี่วินาทีแรกคือการวิเคราะห์ตามปกติจากนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้างใบหน้าของเขาแดงก่ำหายใจลำบากนี่คืออะไร เขาถามโดยชี้นิ้วที่สั่นเทาไปที่พัสดุชิ้นหนึ่งลาริแค่ยักไหล่ราวกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่สุดในโลกคราวนี้เอมิราไม่ได้พูดอะไรสักคำเขาจากไปโดยไม่หันกลับมามองและไม่กลับมาอีก คุณธรรมของเรื่องนี้บางครั้งเพื่อกำจัดปัญหาสิ่งที่คุณต้องทำคือให้สิ่งที่พวกเขาขออย่างแท้จริงในแบบที่พวกเขาไม่ต้องการทำอีกและถ้าความสงบสุขในบ้านของคุณขึ้นอยู่กับแม่สามีที่ไม่เข้าใจขีดจำกัดก็ขยะอาจเป็นอาวุธที่ดีที่สุดของคุณ มันคืออะไรกันแน่ลารีถามโดยมองข้ามไหล่แม่สามีด้วยรอยยิ้มราวกับมีดในฝัก อ้าวจะอธิบายยังไงล่ะลารีหยุดชั่วคราวอย่างมากราวกับกำลังค้นหาคำที่เหมาะสมนี่เป็นเรื่องสำหรับผู้ใหญ่เอมิราท้ายที่สุดแล้วทิมูและฉันไม่ใช่เด็กอีกต่อไป แม่สามีก็สำลักมือจรดหน้าอกริมฝีปากสั่นบางอย่างเกี่ยวกับความเสื่อมถอยของศีลธรรมและการสิ้นสุดของมารยาทที่ดีลอรีผู้ช่วยเหลือมีน้ำหนึ่งแก้วและวาเลอเรียนหนึ่งขวดอยู่ในมือแล้วและเสียงของเธอก็หวานราวกับยาพิษชีวจิต คุณต้องการการรักษาพยาบาลไหมเอมิราคุณหน้าซีดหรืออาจเป็นเพียงความอัปยศ คุณกล้าดียังไงเสียงแม่สามีฟังดูแหลม เรามีความกล้ามากลารีตอบอย่างสงบโดยรวบผมไว้หลังใบหูทำไมล่ะจริงๆแล้ว คุณกำลังมองหาขยะของเราอยู่หรือเปล่าฉันควรอธิบายประเพณีนี้ให้ทิมูฟังฉันแน่ใจว่าเขาอยากจะรู้เรื่องนี้ ขณะนั้นสามีของเธอก็กลับมาจากโรงยิมเขาพบว่าแม่ของเขาใกล้จะถูกโจมตีมือของเธอสั่นและใบหน้าของเธอแสดงความขุ่นเคืองแทบไม่ปกปิดและเขาก็พบภรรยาของเขาภาพแห่งความไร้เดียงสาและห่วงใยอย่างแท้จริงในสายตาของเธอ แม่เกิดอะไรขึ้นที่มุมมองจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งหายไป ภรรยาของคุณเธอเอมิราชี้นิ้วไปทางห้องครัวสับสนกับคำพูดรู้สึกภาคภูมิใจที่ต้องดิ้นรนกับความอัปยศอดสูที่ต้องอธิบายเธอทำแบบนั้น แม่ของฉันรู้สึกไม่สบายลารีพูดอย่างเงียบๆเขายืนอยู่ข้างถังขยะเป็นเวลานานมองหาพระเจ้ารู้อะไรมันเป็นกลิ่นเหรอ ที่มุหันไปหาแม่ของเขาด้วยความสับสนทำไมเธอถึงไปยุ่งกับถังขยะของเราละคำถามค้างอยู่ในอากาศอย่างหนักเอมิราตระหนักว่าคำอธิบายใดๆก็ตามจะทำให้เธอดูบ้าหรือเป็นผู้บุกรุกและที่แย่กว่านั้นผู้บุกรุกถูกจับได้คาหนังคาเขา ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกเธอตะโกนฉีกถุงออกจากตะขอด้วยแรงจนไม้แขวนเสื้อกระแทกผนังไม่เคย และเขาก็รักษาคำพูดของเขาสัปดาห์กลายเป็นเดือนและเอมิราไม่เคยเกินเกณฑ์ของอพาร์ตเมนต์นั้นอีกเลยตอนแรกตีมูโทรมาอย่างกังวลผู้เป็นแม่ตอบข้อแก้ตัวว่างานความรับผิดชอบความเหนื่อยล้าเมื่อเขาพูดถึงการมาเยือนน้ำเสียงของเธอก็ตึงเครียดราวกับเส้นด้ายกำลังจะขาด บางทีเราควรไปหาเธอที่มูแนะนำวันหนึ่ง แน่นอนลารี่เห็นด้วยพร้อมฉันกังวลตั้งแต่ตอนนี้ถ้ามันเป็นเรื่องร้ายแรงล่ะ แต่เมื่อพวกเขาเคาะประตูห้องเล็กๆที่เอมิราเช่าไว้หลังจากการหย่าร้างเธอก็พบพวกเขาที่โถงทางเดินของอาคารแขนของเธอก็กอดอกราวกับเป็นเครื่องกั้นเธอสุภาพต่อลูกชายของเธออยู่ห่างไกลและเป็นทางการและเย็นชาต่อลูกสะใภ้พวกเขาไม่ได้สบตากันด้วยซ้ำ เป็นยังไงบ้างแม่ติมูถาม ฉันมีชีวิตของตัวเองเธอตอบโดยมองไปที่ใดก็ได้ยกเว้นที่ลาริฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับงานอดิเรกของคุณ น้ำเสียงแม่นยำมากจนลารีแทบจะหัวเราะ เห็นได้ชัดว่าเอมิราจำทุกรายละเอียดของวันนั้นได้ฉันยอมรักษาระยะห่างไว้ดีกว่าเสี่ยงกับความเป็นจริงอีกครั้ง1 ปีผ่านไปแล้วพวกเขาพบกันในร้านกาแฟสวนสาธารณะห้างสรรพสินค้า ซึ่งเป็นพื้นที่เป็นกลางที่แม่สามีแกล้งทำเป็นว่าไม่มีลูกสะใภ้เขาถามถึงลูกชายอาชีพการงานสุขภาพของเขาแต่สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือเอ่ยชื่อลารี และใบหน้าของเขาก็กลายเป็นหินเขาจะไม่ให้อภัย ไม่ใช่ด้วยความหยิ่งโสแต่เป็นเพราะความกลัวความกลัวว่า ถ้าเธอเปิดปากคำว่าถุงยางอนามัย และบรรจุภัณฑ์ที่น่าสงสัย จะถูกหลุดออกมาพร้อมการยอมรับว่าเธอกำลังมองหาในที่ที่ไม่จำเป็น ฉันคิดว่าแม่ของฉันกลัวคุณ ติมูสารภาพเย็นวันหนึ่งขณะที่ลารีเช็ดมือด้วยผ้าเช็ดตัว จริงจังเธอเลิกคิ้วขึ้นแซงทำเป็นแปลกใจฉันคิดว่ามันเป็นเพียงความเกลียดชัง ทั้งสองอย่างเขาหัวเราะพร้อมส่ายหัว ความเกลียดชัง และความกลัวการรวมกันที่แปลกประหลาด ลารีไม่ได้อธิบายว่าเอมิราไม่กลัวความกลัวของเธอเอง แต่กลัวการเยาะเย้ยของเธอเองเธอกลัวที่จะยอมรับว่าแทนที่จะเป็นผู้รักษาศีลธรรม เธอกลับกลายเป็นตัวตลกของครอบครัวที่เรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองด้วยอาวุธของตัวเอง2 ปีต่อมาเธอมีบ้านของตัวเองที่อยู่ใหม่ ซึ่งเอมิราไม่ได้ขอด้วยซ้ำ และความเงียบในวันเปิดร้านบาร์บีคิวการสนทนาทางโทรศัพท์อย่างเป็นทางการขอแสดงความยินดีด้วยเครื่องจักรตีมูหงุดหงิดลารียิ้ม ในที่สุดบ้านที่ไม่มีใครเข้าไปโดยไม่ได้รับคำเชิญ เมื่อลูกชายของเธอเกิดเอมิราเห็นเขาเพียงครั้งเดียว ในโรงพยาบาลจากนั้นเขาก็หายตัวไปเขาไม่โทรมาไม่ถามเขาไม่มาราวกับตัดลารีออกจากชีวิตเธอก็ลิดรอนสิทธิ์ในการเป็นคุณย่าด้วยเมื่ออายุได้3 ขวบเด็กชายเรียกเธอว่า ผู้หญิงคนนั้น เมื่อเขาเห็นเธอในรูปถ่ายหายากที่พ่อของเขาแสดงให้เขาเห็นทำไมเธอถึงไม่ชอบเราเด็กน้อยถามครั้งหนึ่ง เธอชอบมันติมูโกหกพร้อมลูบหัว เขาแค่ไม่ชอบขยะ ลาริหัวเราะเบาๆอยู่เบื้องหลังแล้วโยนกระดาษห่อสีสันสดใสลงในกระป๋องการต่อสู้บางอย่างชนะได้โดยไม่ยาก ยิงหน่อยคุณเพียงแค่ต้องรู้ว่าจะฝังกระสุนไว้ที่ไหน